ทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับฟอร์ดแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะคะฟอร์ดนะคะ จะพาทุกคนมาดูกันนะคะ การวางขนตาด้านซ้ายมือนะคะ หลายคนเนี่ยถ้าถนัดข้างขวาข้างซ้ายนะคะ ตอนวางเนี่ยเราอาจจะติดติดขัดๆเพราะว่ามีจมูกลูกค้าอยู่อะไรอย่างนี้เนาะมันอาจจะติดนะคะ แล้วก็หัวตาหางตาอะไรเงี้ยอาจจะวางยาก เดี๋ยววันนี้นะคะฟอร์ดจะพาทุกคนนะคะ มาดูกันว่าเราจะวางยังไง ให้มันง่ายที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยวทำตามไปพร้อมกับฟอร์ดเลยนะคะ การจับ tweezer เหมือนเดิมนะคะ นิ้วโป้งชี้กลางอย่างนี้นะ อ่ะแล้วก็ข้างนี้นะคะเหมือนกันโป้งชี้กลางอย่างนี้นะเอียงไปอย่างนี้เนาะห้ามตั้งเก้าสิบองศานะคะอ่าดูใหม่ ห้ามตั้งเก้าสิบองศาให้เฉียง แบบนี้ เฉียงลงนะคะ ห้ามจิ้มห้ามแทงเด็ดขาดเนาะโอเค เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยตรงนี้นะคะ อ่ะตรงนี้ตอนที่เราวางมันเฮ้ยมันติดมือติดจมูกลูกค้าอย่างนี้ใช่ไหมให้ทำแบบนี้นะคะ อ่ะตอนเราแหวกให้ใช้สองข้างใครที่ยังแหวกช้าอยู่ให้ใช้สองข้างช่วยนะคะ เห็นไหม ใช้สองข้างช่วย อ่ะเห็นไหมมันก็จะแหวกง่าย แล้วตอนเราจะวางขนตาสมมติขนตาอยู่ข้างล่างนะฟอร์ดคีบขนตามาจึ๊บ คีบขนตามา แล้วเอานิ้วก้อยนะคะ ตรงนี้นะนิ้วก้อยแล้วมือยกขึ้นนะไม่เอามือแตะตรงนี้หรือว่าดันน้ำหนักลงน้ำหนักที่หน้าลูกค้า ห้ามลงน้ำหนักหน้าลูกค้าเด็ดขาดคีบขนตามาปุ๊บ แหวกขนตาเสร็จแล้วอ่ะใช้นิ้วใช้นิ้ว ก้อยของเรานะคะ ให้เป็นประโยชน์เนาะวางตรงนี้ก็ได้วางที่จมูกเขานิดนึงแป๊บเดียวหนึ่งสองสามอ่ะหลังจากนั้นวางพยายามใช้ช่วงแก้มเขาเนี่ยให้วางเบาๆนะคะ ให้วางเบาๆนะคะ ตรงนี้เนาะหรือว่าตรงนี้เนาะให้วางเบาๆแล้วยกขึ้นห้ามวาง ห้ามวางเด็ดขาดอ่ะเช่นตรงนี้ ช่วงหางตาเนาะอ่ะ direction ไปทางนู้นนะคะคีบขนตามาอ่ะวางจะวางขนตาแล้วนะคะ อ่ะแบบเนี้ย เห็นไหมวางนับหนึ่งสองสามมือเราต้องยกขึ้นอยู่ตลอดเวลาอ่ะช่วงหัวตาสิหัวตา สองข้างแหวกคีบขนตามาวางนะคะค่อยๆเห็นไหมตรงนี้ฟอร์ดจะใช้ตลอดเลยได้ไหมนิ้วก้อยฟอร์ดแล้วก็มือฟอร์ดจะยกขึ้น แล้วก็วางขนตาเห็นไหมคะ จะไม่ลงน้ำหนักกับหน้าลูกค้าเด็ดขาดจะไม่ลงน้ำหนักให้มันรุนแรงเด็ดขาดเห็นไหมช่วงตรงนี้เดี๋ยวเอามาอีกรอบนึงนะ อ่าช่วงตรงนี้อ่าเห็นไหมอาจจะใช้นิ้วก้อยตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้เบาๆนะคะ ตรงนี้เนาะวางแป๊บเดียว หรือว่าเอาวางที่หัวเขาตรงนี้ก็ได้ ลองหาความถนัดเอานิ้วก้อยให้เป็นประโยชน์นะวางที่หัวเขาปุ๊บวางที่หน้าผากตรงนี้ค่ะ วางหนึ่งสองสามอ่ะไหนลองดูต่อ ต้องลองฝึกนะตรงนี้นะคะ แต่อย่าเอามือไปวางที่หน้าหรือว่าเอาไปแบบเฮ้ยวางยากจังรู้สึกติดขัดอะไรอย่างเงี้ยพยายามอย่าให้ใกล้จมูกหรือว่าหน้าเขาหรือว่าลงน้ำหนักที่หัวเขาเหมือนกันห้ามลงแบบโอ้ยช่างแบบสบายสบายนะเอามือไปวางไว้ตลอดเวลาเนาะคีบขนตามาอ่ะ เอาละนะ ยกขึ้น แตะ อ่ะเห็นชัดไหมเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะคีบขนตามา แหวกขนตานะคะ วางเห็นไหมมือยกขึ้น ขนตาวางให้นาบหนึ่งสองสามแล้วปล่อย เห็นไหมคะ ข้างนี้ก็อย่าจิ้มเด็ดขาดนะ ให้มันเฉียงลงไปอย่างนี้นะคะ เฉียงลงไป อ่ะเดี๋ยวดูใหม่ มองจากมุมนี้ด้วยเนาะ อ่ะคีบขนตามา จะไปต่อให้ลูกค้า เห็นไหมคะ มือยกขึ้น มือยกขึ้น แล้ววาง อ่ะหรือว่าวางบนหน้าผากเขาก็ได้เบาๆ เห็นไหม ช่วงหัวตา ช่วงตรงนี้ อ่ะ แตะที่แก้มตรงนี้ เนาะ โอเคนะคะ วันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์